ครัวสนามพล9ราคาถูกเพื่อประชาชน ข้าวไข่เจียว 10 บาท ข้าวกระเพราไข่ดาว 15 บาท ทหารของพระราชาทหารพันธุ์ดี ผบ.พล.ร.9 สั่งหน่วยขึ้นตรงช่วยบรรเทาความเดือดร้อนชาวกาญจนบุรีนำผลผลิตจากทหารพันธุ์ดี สู่อาหารราคาประหยัดในห้วงวันที่ 26 มกราคม 2565 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2565 พลตรีบรรยงทองน่วม ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 สั่งการให้หน่วยขึ้นตรง โดยร.9 ร.19 ร.29 กรมสน.พลร.9 และกรมทหารปืนใหญ่ที่ 9 ร่วมจัดกำลังพล พร้อมรถครัวสนามนำผลผลิตทางการเกษตรจากโครงการทหารพันธุ์ดีพลร.9 ที่มีความสดและสะอาดประกอบด้วย มะเขือ กระเพรา พริก กระเจี๊ยบเขียว กวางตุ้งฮ่องเต้ คะน้า ไข่เป็ด และไข่ไก่ พร้อมทั้งข้าวสารจากสหกรณ์โรงสีค่ายสุรสีห์นำมาประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ ในเมนูข้าวไข่เจียวราคากล่องละ 10 บาท และเมนูข้าวกระเพราไข่ดาว ข้าวคะน้าหมูกรอบไข่ดาว และผัดซีอิ๊วราคากล่องละ 15 บาท โดยจัดจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาถูก ณ บริเวณหน้าศาลาขุนแผนศาลหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรี และตลาดค่ายสุรสีห์เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน และลดรายจ่ายให้กับประชาชน
ขอขอบคุณจากใจจริงครับที่มีอาหารราคาที่ถูก
ขอบคุณสำหรับโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารราบที่ 9 ค่ะ